สูงของระดับต้นไม้แล้วก็มีกี่ชั้น คือแปลงนี้แปลงแรกนี่มันจะมีกี่ชั้นระดับของแปลง ชั้นเดียวว่าคือมันมีใบปกคลุมเยอะไหม
อ๋อ
หนาหรือไม่หนาหรือเวลาฝนตก มันจะร่วงถึงดินเลยมันจะ
อ๋อ
มีพักไหม
อืม
เม็ดผลมันจะพักกี่พักก่อนมันจะลงถึงดิน
อ๋อ
เราต้องดูว่ามันหนาเกรดไหนหนึ่ง เล็กสองปานกลางสามหนาใหญ่
อืม
เราก็ต้องเอาไปตามคำนั้น
อืม
นี่จะวัด15 เซนขึ้นไปวัด ระดับนม
เฮาสิเอาอันสี่เหลี่ยมมัดนี่เอาจักแปง
เอาเพิ่นให้เฮ็ดสองแปลง
หมายถึงสี่เหลี่ยมอันนี้นะ
ครับ
โอ
ให้เฮ็ดมันพ่อป่ามันป่ามันอะไรวะป่ามันไม่เยอะ
้ อันนี้เป็นหลักสูตรที่ผ่านการอบรมมาแม่นบ่พี่นิพนธ์
อันนี้เป็นหลักสูตรสากลในเรื่องของการตรวจสุขภาพป่า
อืม
ดูความหลากหลายทางชีวภาพ
อืม
เพื่อเขาจะได้ไปฟื้นฟูว่า
มาวัดไปเรื่อยๆ
หลังจากที่ได้ข้อมูลในเรื่องการทำแปลง
เจ้าน้ำเจ้าหยางตำหลังเด้อสูนะ แล้วก็ผู้ใดบทขันบทจัก
อืม
สุขภาพป่าแล้วมันก็จะเป็นเรื่องของการ
ต้นไม้ให้โบ มีไม้หยางกะ
มาวิเคราะห์
มันต้องเอื้อนมือคือกันถ้าไม่ว่าอันนี้ทุก
อืม
มาจากเข้าโปรแกรมมาว่าเขาจะฟื้นฟูตัวใดที่มันขาดมันเกิน
ผมเอื้อนไม่ว่าอยู่
อืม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 
กับฟื้นฟูแล้วก็ อะไรที่มันมีแล้วก็อนุรักษ์ไว้บ่ให้มัน ถูกทำลาย
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวบ่งบอก หรือว่าตัวชี้วัดความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ
ลูกมันวัดตัวใหญ่ก่อน
อืม
นั่นคือ ฝึกให้ชาวบ้านเนี่ยฝึกให้ประชาชนเนี่ยเรียนรู้ด้วยตัวเอง
อืม
ทำด้วยตัวเองคิดด้วยตัวเอง
อืม
โดยมีบ้านดอนกลอย
อืม
ซึ่งเป็น
อันนี้
โรงเรียนป่าชุมชนนำร่อง
อันนี้นายอำเภอดอนก่อยเด้อ
ครับ
<laughs> หัวหน้าผีพาย
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ประชาชนจะต้อง
ดูแลเองอืม
ดูแลทำเองคิดเองทำเอง
เอาบ่สอนเราก็ได้เอา
รับผิดชอบเองประเมิน
แล้วตาเรา
อืม
ผลเอง
ไปรุงต้องให้ผู้ตาดีๆนะ
มีผลประโยชน์ร่วมกันเอง
อืม
จบ
อย่ารอแต่เงินภาครัฐ
ไม่ ภาครัฐนี่ต้องเป็นผู้แค่
พวกวัดไป
ดูแล
ดูแลในเรื่องงบประมาณและนโยบาย
อื
แต่ไม่ใช่มาพูดจัดการเองแบบนี้
ม อืม
ให้
แม่น
ต่อไปเป็น
นิ่งลง
ความ
หน้าที่ของชาวบ้าน
ที่โทษนะ
ไม่ใช่การเอาเข้ามาใส่ปากนกกังแก่
บ่สอน
มันหมดสมัยแล้ววิธีนั้นนั่น
ให้ชาวบ้านเขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง
เอาหันหน้ามาแน่บัดนี้ถ่ายรูปภาพนิ่งก็เด้อรอแน่ ผู้ใดแค่ว่องก็ยิ้มได้ดอกบ่มีปัญหาเด้อ เอายิ้มมาเจ้ยไอ้ ท่านผู้ชมที่เคารพครับที่เห็นอยู่นี่นานๆเป็นคนที่เสียสละเพื่อชุมชนหมู่บ้านทั้งหมดครับ อาหารมาแน่อันมีผู้สาวผู้เดียวอันนี้ก็อยู่บ้านน้ำพุเดี๋ยวบ่
จ้าผู้ช่วย
เออ
วัดรถพวกบ่ต้องไปดึงวัดเลยป้อนมือเข้าไปวัดเลยบ่ต้องไปดึงมันออกธรรมชาติ
อัน โอ้
ดึงอาจารย์จะไม่ทำลายป่าเนี่ย
เพิ่นได้
อีโพ อีโพอันโอ้ผม
50ต้น
50 เซนบ่ตา
50 เซนครับ
เออ
นี่ขันบ่จักขันนั้นคือพวกว่าบอก
ไม้หนุ่ม ไม้นุ่ม